ถึงห้าเรียกอะไร5ชนิดองค์เดียวกันเลยในประเภทเนี้ย5ชนิด แต่องค์นี้ มี3ชนิดองค์เดียวกันที่ต่างกันทุกคนต่างกันมากเลย เป็นอะไรที่ชั้นสูงเป็นเครื่องรางชั้นสูงชั้นเอกเลยก็ว่าได้นะแก้วพัดนี้เป็นแก้วชั้นสูงทั้งหมดเลยครับทุกคน เป็นแก้วชั้นสูงมากเลยอย่างองค์นี้ที่ให้ธรรมชาตินะ แต่คนที่รู้ผมย้ำนะคนที่รู้เล่นเครื่องรางประเภทนี้ เขาไม่พูดถึงไอ้ที่ทรงแบบนี้เลยครับผมเขาสนแต่เรื่องแบบนี้นี่สำเร็จองค์อย่างนี้ สวัสดีผมศักดิ์ ช่องวิถีชาวดอยครับผม วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูเครื่องราง ของขลังชั้นเอกนะครับแต่ไม่ต้องปลุกเสกนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเครื่องรางที่ไม่ต้องปลุกเสกประเภทนี้เป็นยังไงนะครับเชื่อทุกคนอันที่ผมจะให้ดูวันนี้ ผมไม่เคยทำคลิปมาก่อนนะครับว่าเป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งที่ทุกคน คนส่วนมากที่จะเชื่อแต่คนส่วนน้อยที่เชื่อแต่คนส่วนมากไม่เชื่อนะครับเพราะว่า ยังไงล่ะมันต้องไปดูกันไป โอเคทุกคน เราก็จะมาดูเครื่องราง ของขลังชั้นเอกเนาะ แบบไม่ต้องปลุกเสกครับ ที่ว่าดีที่สุดในความรู้สึกผมครับต่อจากคลิปที่แล้วจาก EP ที่ เคียวหมูตันเนาะเคียวหมูตันที่แล้วผมให้ดูองค์นี้เกินไว้นะครับแบบนี้ ทุกคนบอกว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่แบบยิงฟันออกอะไรยิงไม่ออกอะไรประมาณนั้นเนาะนี่เราก็ให้ดูคลิปที่แล้วเนาะ ไอ้เคียวหมูตันเนี่ยนะครับแต่วันนี้ผมให้ดูคลิปเครื่องรางผมใช้คำว่าชั้นเอกเลยนะคลิปไอ EP นี้เพราะว่า มันเป็นเครื่องรางที่เขาเชิญมาทุกคนเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวขอเล่าเขี้ยวนี้ก่อนนะที่เหมือนเขี้ยวองค์นี้เหมือนเขี้ยวเลยนะแต่ไม่รู้ว่าคือเขี้ยวอะไรนะครับ อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกเช่นเคยเนาะเพราะว่า มันเป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งที่ไม่ต้องปลุกเสกที่เชิญมา แต่ณปัจจุบันนะ คนส่วนน้อยที่เชื่อแต่คนส่วนมากเขาเรียกว่า ไร้สาระงมงาย มันเป็นหลอกลวงต้มตุ๋นคนทำมาหลอกจริงไหมมันไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ทางครูบาอาจารย์ได้เชิญมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเครื่องรางที่เขาเชิญมาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวขออธิบายอันนี้ปูให้ปูอยู่นี่ก่อน ขออธิบายองค์นี้ก่อนทุกคนองค์นี้ก่อนนะ อันนี้คือเขี้ยวผมคือไม่รู้ว่าเขี้ยวอะไรแต่ว่าลักษณะมันเขี้ยวเพราะว่าเครื่องรางประเภทนี้เขาเชิญมาแล้วเวลา หมายถึงว่าเสด็จแล้วมาผ่ามิติมาก็จะลงมาเป็นแบบนี้ทุกคนเนี่ย นะเนี่ยองค์นี้ผมไม่เคยทำคลิปมาก่อนนะไม่ต้องดูมือผมเลยคนเก็บกาแฟมือเละหมดเลย เพราะว่า เครื่องรางชนิดนี้ ยังไงล่ะ มันเป็นความ ชั้นสูงที่สุดเลยก็ว่าได้ ใน ประเภทเครื่องราง ของขลังในส่วนตัวผมนะผมให้อันนี้สูงสุดเลยนะครับประเภทเครื่องราง ของชั้นเอกเลยก็ว่าได้สูงสุดของเครื่องรางดีที่สุดแล้วนะครับ ส่วนเวลาเชิญมานะเพื่อนๆ เชิญมาเนาะ อันนี้ก็คือแก้ว แก้วนพเก้า ส่วนที่เป็นเหลืองๆเนี่ยนะนั่นคือทองปลาไหลหรือ สุวรรณราชาหรือทองทิพย์แล้วแต่จะเรียกแล้วแต่จะเรียกทุกคนแล้วแต่จะเรียกนะส่วนสีเงินเนี่ยก็เป็น เงินยวงเงินยวงในเวลาเชิญนะผมพูดเลยนะ ก็เหมือนกันผมเคยกล่าวเคยทำคลิปมาก่อนอันนี้แล้วว่าเหล็กไหลเงินยวงเวลาเชิญสำเร็จองค์แบบนี้ก็มีเนี่ยแบบนี้เห็นไหม เนี่ยกลมๆอย่างเงี้ยแล้วสำเร็จองค์มาเป็น นี่แบบนี้ก็ใช่อันเดียวกัน นะครับแล้วก็สำเร็จองค์เป็นแบบนี้ อันนี้ก็ใช่ตัวนี่นะอันนี้องค์นี้ก็ใช่นะเป็นสำเร็จองค์ สำเร็จองค์เหมือนกันเป็นชนิดเดียวกัน3อย่างเลยนะดูนะดีๆนะเนี่ยองค์ที่อยู่ตรงเนี้ยกับองค์เนี้ยกับองค์เนี้ยอันเดียวกัน ชนิดเดียวกัน คือสำเร็จอันนี้คือเรียกสำเร็จองค์ แต่เมื่อก่อนนะ เชิญได้แบบนี้โอ้เขาก็ดีใจกันมากเลยนะเชิญได้แค่นี้เอาก็เขาก็ดีใจมากที่เชิญมาในถ้ำนะแต่ณปัจจุบันน่ะ คนที่เล่นเครื่องรางประเภทนี้ เขาอยากใส่แต่องค์ที่สำเร็จองค์แบบนี้เพื่อนๆนี่คือสำเร็จองค์อันนี้เราเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ เชิญคืออยากได้แบบนี้เลยคือเราไม่ได้ทำมานะคือเราไม่ได้ทำมานะองค์เนี้ย อันนี้คือองค์ที่ทำมา ต้องขอกล่าวนะอันนี้คือทำมานะ ทำมาหมายถึงว่าเชิญ หมายถึงว่าเชิญแบบนี้เนาะแล้วเชิญได้แบบนี้แล้วเขาก็ไปหล่อแล้วเอาเทลงบล็อก เทลงบล็อกเป็นพระสมเด็จ อันนี้เราเคยทำคลิปมาก่อนเหมือนกันเนี่ย เทเป็นบล็อกแต่คนที่เล่นเครื่องรางประเภทนี้ผมก็กล่าวอีกทีหนึ่งว่า เขาแทบไม่ใส่องค์ ที่เราเทลงบล็อกแบบนี้หรอกเพราะว่า ยังไงล่ะ มันยังไงล่ะก็เขาเอาเหล็กไหลมาเทลงบล็อกหลอมเอาเทลงบล็อก ก็ไม่ค่อยอยากจะใส่เท่าไหร่แต่แค่เอา มาเป็นกรณีศึกษา คนที่เล่นเครื่องรางประเภทนี้เขาก็จะได้องค์สำเร็จองค์มาใช้เลยอย่างเช่นองค์เนี้ย นี่องค์นี้เพื่อนๆเนี่ย องค์นี้ก็คือองค์ที่สำเร็จองค์ สำเร็จองค์ทองปลาไหลหรือสุวรรณราชา คือเหล็กไหลประเภทองค์นี้นะทุกคนนี่ไงนี่ไงนี่ไง สีเหลืองๆเนี่ยชนิดเดียวกัน สามารถสำเร็จองค์ได้เป็นกลมๆแบบนี้ก็มีแบบนี้ก็มีนะแล้วก็สำเร็จองค์แบบนี้ก็สำเร็จองค์อย่างนี้ก็มี แบบนี้นะครับ นี่ก็สำเร็จองค์เชิญมานะครับ คือเราไม่ต้องไปเทบล็อกแล้ว แล้วสำเร็จองค์เป็นพระอาจารย์เห็นไหมอันนี้พระอาจารย์เชิญสำเร็จองค์ตกมาเป็นพระอาจารย์เองนี่นะครับ นี่ก็ใช่ นะครับองค์นี้ก็ใช่เนาะนี่เป็นหลวงปู่ทวดเป็นพระอาจารย์โทษทีพระอาจารย์ส่วนองค์นี้ก็คือ อันนี้เราไม่เคยให้ดูนะองค์นี้มาคืออันนี้เป็นหลวงปู่ทวดสำเร็จองค์หลวงปู่ทวดเห็นไหม เห็นไหมสามอย่างใกล้ไล่เรียงกันเลย3-4อย่างไม่เหมือนกันสักอย่างเลยเห็นไหม เป็นพระสมเด็จ เป็นพระอาจารย์นี่หลวงปู่ทวดตัวนี้ก็เป็นทรงธรรมชาติเขาเรียกทรงธรรมชาติบางครั้งก็เป็นกลมๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเหมือนกันเลยแม้แต่ที่ไหลเงินยวงก็เป็นเหมือนกันแม้แต่สุริยราชานี่ก็เป็นเหมือนกันเห็นไหม สุริยราชาเนี่ยสำเร็จองค์เป็นพระสมเด็จก็มีทุกคนสำเร็จองค์เป็นเนี่ย ยอดขุนพลก็มีนะเนี่ยองค์เนี้ย นะครับเดี๋ยวขอกล่าวอีกนิดนึงเนาะ เดี๋ยวพาชมอีกนิดนึง ส่วนเหล็กไหลประเภทนี้เนาะ ส่วนเหล็กไหลประเภทแก้วนพเก้าเนาะนี่คือแก้วอันนี้เขาเรียกว่าแก้วนพเก้าทุกคนเนี่ย นะเนี่ยแก้วนพเก้า สำเร็จองค์เนี่ยนะครับสวยงาม ส่วน เหล็กไหลประเภทนี้เขาเรียกแก้วนพเก้านะอันนี้คือแก้วนพเก้าเขาเรียกแก้วนพเก้า ผมใช้คำว่า เหล็กไหลแก้วชั้นเอกทำไมถึงเรียกว่าชั้นเอกเพราะเป็นแก้วนพเก้าเป็นแก้วที่ชั้นสูงมากฉะนั้นนะครับไม่ใช่แก้วธรรมดานะครับแก้วไม่หลากหลายนะครับแก้วมีแบบธรรมดาแบบธรรมดาแบบนี้ใช่ไหมอันนี้ก็คือแก้วนะอันนี้เชิญนะครับอันนี้สำเร็จองค์เป็นหลวงปู่ดูนะสำเร็จองค์หลวงปู่ดูสีแก้วใสใสมากเลย หลวงปู่ดูนี่สำเร็จองค์นะเพื่อนๆ เนี่ย สำเร็จองค์หลวงปู่ดูเนาะ ส่วนนี้ก็คือสำเร็จองค์เห็นไหมมันจะดูองค์นี้นะทุกคนดูองค์นี้นะดูองค์นี้องค์นี้มันจะคล้ายกันมากเลยองค์นี้ดูดีๆนะดูดีๆนะ องค์เนี้ยเนี่ยสามองค์นี้ให้ดูองค์นี้ก่อนเดี๋ยวเราทีละองค์ ส่วนองค์นี้เนี่ย ตัวฐานเนี่ยตัวข้างล่างเนี่ยเป็นเงินยวงเห็นไหมเนี่ยเงินยวงเนาะเป็นเงินยวงนะเนี่ยเห็นไหมชัดเจนส่วนข้างบนเนี่ยเป็นโกดปี เหล็กไหลโกดปีส่วนข้างในเนี่ยเป็นอะไรแก้วอะไรแก้วสีส้มเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวไฟส่องมันจะย้อนแสงมันจะไม่ค่อยเห็น เห็นไหมทุกคนสีส้มเนาะ นี่เนี่ยสีออกแดงๆ เนี่ย สีเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยสี เห็นไหมออกส้มๆแดงๆจะส้มก็ไม่ส้มจะแดงก็ไม่แดงเนี่ยนี่คือแก้วเนี่ย ส่วนเหล็กไหลโกดปีคือตัวเนี้ย เนี่ยโกดปีเนาะชัดเจนเนาะส่วนนี้ก็เหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลเงินยวงคือเหล็กไหลประเภทเนี้ยชิ้นเดียวกันแบบองค์เนี้ยแบบองค์นี้องค์ใหญ่เนี่ยเพราะว่า เหล็กไหลประเภทเนี้ยเนี่ยเงินยวงและทองปลาไหล ในตัวองค์นี้น่ะทั้งหมดมีถึง4ชนิดหรือ5ชนิดในองค์เดียวกันเนี่ยมีหลายๆ5ชนิดเลยนะองค์เดียวกันเนี่ย ข้างในแกนเนี่ยแกนของข้างในมันมีแกนอยู่นะครับเนี่ยข้างในแกนเนี่ย มันมีหลายๆสุริยันราชาหรือโกดปีนะครับ แกนเขาเราจะมีนพเก้าหุ้มอยู่นี่สีเขียวๆเนี่ย แล้วก็มีหลายๆทองปลาไหลหุ้มอีกชั้นแล้วก็มีเงินยวงหุ้มอีกทีหนึ่ง ในองค์เดียวนั้นมีถึง5เหล็กไหล5ชนิดในองค์เดียวกันเลยในประเภทเนี้ย5ชนิดแต่องค์นี้ มี3ชนิดในองค์เดียวกันที่ต่างกันเพื่อนๆต่างกันมากเลยแต่ก่อนผมคิดว่าองค์นี้สุดยอดแล้วนะองค์ที่ผมใช้อยู่นะองค์นี้นะ ผมว่าสุดยอดแล้วนะผมบอกว่าผมสุดยอดแล้วนะองค์นี้ได้มาแล้วสวยมากองค์เนี้ย นี่สุดยอดแล้วว่าสวยสวยที่สุดแล้วองค์นี้ก็มีหลายแกนของเขาจะเป็นโกดปีนะครับแล้วก็นพเก้าหุ้มอยู่ เมื่อก่อนว่าสุดยอดแล้วนะ พอผมมาเจอองค์นี้นะอันนี้เจ๋งกว่าอีก นะครับดูนะครับอันนี้5อย่างในองค์เดียวกันนะครับอันนี้แค่2อย่าง3อย่างองค์เดียวกันแต่องค์นี้5อย่างเลยครับข้างในเป็น เป็นสุริยันราชาเนาะ สุริยันราชาคือเหล็กไหลประเภทนี้เพื่อนๆนี่ออกคล้ายๆทองแดง แต่ไม่ดำเหมือนทองแดงนะเหล็กไหลประเภทนี้จะแดงตลอดเลยนะที่เราจับมันก็ไม่ดำเหมือนทองแดงเหมือนทองแดง ส่วนเงินยวงเนี่ยเหล็กไหลเงินยวงหรือเหล็กไหลสุริยันราชาเนี่ยหรือทองทิพย์เนี่ย เราจับอย่างนี้ก็ไม่ดำเพื่อนๆไม่ดำนะ แต่ทองเหลืองเราจับเราจะดำนะเวลาเราขัดมันจะเงามากเวลาเราวางสักวันหนึ่งสักวันถ้าเราจับมันก็จะดำอันนี้ไม่ดำเพื่อนๆมันอยู่อย่างนี้เงาเหมือนทองคำเลย ส่วนเงินยวงนี่ก็เงาเหมือนเงินเลย เงินที่เราใช้เนี่ยมันก็จะดำเงินนี้ไม่ดำนะครับเพื่อนๆเนี่ย เนาะ ส่วนนี้ก็คือเราเคยทำคลิปมาก่อนเพื่อนๆอันนี้เป็นเหล็กไหลเขาเรียกเหล็กไหล แก้ว เขาเรียกแก้วอะไรนะวันลืมไปแล้วแก้วจักรวาลเพื่อนๆทุกทีแก้วจักรวาล แก้วจักรวาลต่างกับเหล็กไหลแก้วนพเก้ายังไงแก้วนพเก้าเนี่ยเขาจะเป็นตะปุตะปะเป็น คล้ายๆหยดน้ำหยดๆแล้วกอดกันไว้เนี่ย ส่วนแก้วจักรวาลผิวเขาจะเรียบผิวเขาเรียบมากเลย ก็เหมือนจักรวาล เหมือนจักรวาลนะเหมือนจักรวาลเนี่ย เหมือนจักรวาลเลย เวลาเอาส่องเหมือนจักรวาลที่พ่อส่องให้ดู นะครับ เดี๋ยวส่องให้ คิดถึงแก้วจักรวาลแบตหมดทุกคน แบตเหมือนแก้วจักรวาลเนาะนี่ครับแก้วจักรวาลให้ส่องดูใหม่นะครับใกล้ๆเลยครับ ก็คล้ายจักรวาลนะสีเขาจะสวยมากผิวเขาจะเรียบสวยมาก หลายๆชนิดนี่แกนเป็นสุริยันราชาแล้วก็หุ้มด้วยโกดปีแล้วหุ้มด้วยแก้วจักรวาล นะครับแก้วจักรวาลเนาะ หลายๆสุริยันราชาเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่สุริยันราชาคือหลายประเภทนี้ นะครับเนี่ยสีแดงๆนะครับเนี่ยสุริยันราชาสำเร็จองค์หลวงปู่ทวด อันนี้เชิญลงบล็อกนะครับเชิญลงบล็อกหลวงปู่ทวดเนาะ นะครับสุริยันราชานะครับ ส่วน สุริยันราชานี่ก็เป็นแบบนี้เพื่อนๆโอ้ขอโทษที แก้วจักรวาลนะดูดีๆนะนี่องค์นี้แก้วจักรวาลอันนี้เชิญมานะครับเชิญมาอันนี้แก้วจักรวาล อันนี้สวยมากองค์นี้พูดเลยว่าสวยมากดูแล้วมันเหมาะกับผู้หญิงนะองค์นี้ดูแล้วมันเหมาะน่าจะผู้หญิงใส่จะสวยมากองค์เนี้ย แต่ผู้ชายใส่ไม่ค่อยจะสวยเพราะมันเหมือน ผู้หญิงใส่จะองค์ค่อนข้างจะใหญ่ดูจากมือผมนะทุกคน ดูจากมือผมนะมันเกือบ4 นิ้วอ่ะมัน3 นิ้วกว่าด้วยซ้ำไปองค์นี้ค่อนข้างจะใหญ่นะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะทุกคนอีโกดปี เหล็กไหลโกดปีนะครับเวลาเชิญเนี่ยเหล็กไหลโกดปีเนี่ยอันนี้ข้างหลังคือเหล็กไหลโกดปีเป็นเพื่อนส่วนข้างหน้าคือแก้วจักรวาลทำไมเขาเรียกว่าแก้วจักรวาลผมเองก็ไม่รู้เพราะครูบาอาจารย์เขาเรียกว่าแก้วจักรวาลเพราะว่ามันเหมือนจักรวาล เมื่อเรามองไปบนฟ้าหรือเลยไปดูภาพจักรวาลเนี่ยที่เป็นภาพสวยๆเหมือนกันเป๊ะเลยทุกคนนี่ดูดีๆนะเดี๋ยวให้ดูนะ เห็นไหมนะ มันเหมือนมิติของเขาเลยมันเป็นจักรวาลของเขาเลยเนี่ย อันนี้แก้วจักรวาล นะครับสวยสวยมากนะครับองค์นี้สวยมากเลยนะครับ เหมาะกับผู้หญิงครับองค์นี้ นะครับ แล้วก็ให้ดู นี่อันนี้เรียกอะไรกดปีเนาะ ทุกคนเพื่อนอันนี้ข้างหลังเรียกอะไรกดปีเรียกกดปีขึ้นแบบเพจนี้เดี๋ยวใครดูกดปีนี่ไงเนี่ย ทุกคนนี่เป็นกล่าวเนี่ยอันนี้คือสำเร็จองค์อย่างที่กล่าวทุกคนอย่างที่กล่าวนะ เรียกอะไรสำเร็จองค์พระสมเด็จ พระสมเด็จเนาะ อันนี้องค์หนึ่งมาเป็นคู่เลยอันนี้องค์หนึ่งแต่องค์นี้สวยเนี่ยเพื่อนๆองค์นี้สวยมากเลยองค์ที่ผมถืออยู่เนี่ย สององค์คู่กันเลยเนี่ยองค์นี้จะสวยกว่าเพราะว่าตรงหน้าพระพุทธรูปคือพระพักตร์เลยเรียกอะไรเรียกไม่ถูกพูดง่ายๆเนาะตรงหน้าพุทธรูปเนี่ยตรงหน้าพวกใช้คำว่าหน้าเนาะเขาจะเป็นแก้วกลมๆมาตรงหน้าองค์นี้สวยเลยนะเนี่ยแก้ว องค์นี้สวยมากเลยองค์เนี้ย แก้วใสตรงหน้านะเป็นสีใสสวยมากเลยเนี่ยข้างหลังดูนะครับเนี่ย อันนี้แก้วนพเก้า แต่ด้วยองค์เนี่ยเป็นเหล็กโกดปีหุ้มด้วยแก้วนพเก้า เป็นอะไรที่ชั้นสูงเป็นเครื่องรางชั้นสูงชั้นเอกเลยก็ว่าได้นะแก้วพัดนี้เป็นแก้วชั้นสูงทั้งหมดเลยครับทุกคน เป็นแก้วชั้นสูงมากเลยอย่างองค์นี้เดี๋ยวให้ดูองค์นี้ผมไม่เคยให้ดูนะอันนี้ก็ใช่ องค์นี้ก็ใช่เดี๋ยวโอ้ยกล้องจะตกเพื่อนๆองค์นี้ดูสีเขียวนะเพื่อนให้ดูนะเนี่ยสีเขียว เขียวน้ำทะเลเขียวเข้มๆเหมือนเขียวเหมือนใบไม้เนาะ เนี่ย อันนี้คือหลวงปู่ทวดทรงใบโพเขาเรียกทรงใบโพอันนี้แก้วนพเก้าเหมือนกัน เนี่ย ทุกคน สวยงามมากถือว่าสวยมากทุกคนเนี่ยสวยที่สวยทั้งนั้นแหละ นะครับ แล้วก็วันให้ดู ขอกล่าวนิดนึงเนาะองค์นี้ก็คือเหล็กไหลโกดปีเนาะนี่คือเหล็กไหลโกดปีเนาะนี่องค์พระสมเด็จโกดปีเป็นอย่างนี้เนาะ ส่วนแกนข้างในเนี่ยแกนข้างในอยู่ข้างในก็คือเหล็กไหลโกดปีและอยู่ข้างในแกนองค์ใหญ่ๆเนี่ยก็คือเหล็กไหลประเภทนี้สีดำนี่อยู่ข้างในทุกคนเนี่ยอยู่ข้างในแกนเนี่ยองค์เขี้ยวที่เป็นเขี้ยวนะครับเนี่ย ผมนั่งอย่างที่กล่าวว่า เขี้ยว เขาเชิญมาตกมาเป็นเขี้ยวเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากคือไม่รู้คืออะไร แต่เป็นเครื่องราง เป็นเครื่องรางเป็นเครื่องรางชั้นเอกในความรู้สึกผมเลยนะผมให้สูงสุดคือเครื่องรางนี้แบบประเภทนี้คือให้สูงสุดเลย นะครับส่วนแก้วก็มีหลากหลายอย่างที่กล่าวทุกคนอย่างที่กล่าวเนี่ยยังให้ดูแก้วองค์นี้เนาะ แก้วองค์เนี้ย นะครับแก้วองค์เนี้ย เดี๋ยวให้ดูอันนี้เป็นองค์ที่เขาทำขึ้นมาเนาะ อย่างที่ผมกล่าวเมื่อกี้แหละเพื่อนๆกล่าวคือเรา ถ้าองค์เขาเชิญได้แบบนี้ใช่ไหมเงินยวงเนี่ยเขาเอาไปหล่อเทลงบล็อกเป็นพระสมเด็จแล้วก็เขาจะเอาเหล็กไหลโกดปีเนี่ยเราอันนี้เราเคยทำคลิปไปแล้วนะเพื่อนๆไอ้คลิปองค์เนี้ย โกดปีติดข้างบนเนี่ยนะที่ติดอันนี้สุริยราชาโอ้สุวรรณราชาก็คือเหล็กไหลเหลืองๆเนี่ย เหล็กไหลทองทิพย์แบบนี้เพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทองทิพย์ที่องค์เป็นเหลืองๆแล้วก็พระสมเด็จ องค์เนี้ย นะครับเพราะว่าเหล็กไหลประเภทนี้เวลาสำเร็จองค์มาสำเร็จองค์ได้หลากหลายได้หลายแบบเป็นกลมๆเม็ดพริกไทยเป็นรูปพระสมเด็จเป็นพระหลวงปู่ทวดหรืออะไรก็แล้วแต่เขาเป็นหมดเป็นได้หมดเลยนะครับ สีดำนั่นก็คือโกดปีนะองค์ดำๆเนี่ยส่วนตรงกลางๆเนี่ยสุริยราชาเนี่ยเล็กๆเนี่ยสุริยราชาก็คือแบบนี้เพื่อนนี่คือสุริยราชา แล้วก็คือไอ้ล่างสุดเนี่ยก็คือเงินยวงโอ้เหล็กไหล วัชรธาตุเขาเรียกอะไรวัชรธาตุเนาะเรียกอะไรวัชรธาตุนี่ครับอันล่างสุดคือเหล็กไหลประเภทนี้ วัชรธาตุอยู่เนาะแบบนี้ วัชรธาตุนี่ครับวัชรธาตุทุกคนเนี่ยผมเอาไปเลื่อมมาใส่เนี่ย นะครับวัชรธาตุเหล็กไหลหรือเหล็กไหลนิพพานเหล็กไหลนิพพานปากเนี่ยติดลิ้นตลอดเนาะเรื่องนิพพาน นะครับส่วนแก้วที่เรามองเห็นเนี่ยตรงกลาง เนี่ยตรงพระพุทธรูปไหมตรงกลางเนี่ยพระสมเด็จองค์นี้ก็คือแก้วแบบนี้เพื่อนๆนี่แก้วแบบนี้เห็นไหมแก้วเล็กๆแบบนี้เขาจะฝังลงเนี่ยอันนี้คือแก้วเขาเรียกทรงธรรมชาติ เนี่ยทรงธรรมชาติแต่ส่วนมากคนที่ไม่รู้นะคนที่ไม่รู้นะเชิญมาแบบนี้เขาก็ไม่เชื่อมาเชิญมาได้แก้วอย่างขนาดนี้ นะแต่คนที่รู้แบบนี้เขาแทบไม่ใช้ งงไหมทุกคนหมายถึงว่า คนที่ไม่รู้เชิญมาเป็นแก้วนี้เขาก็ไม่เชื่อเพราะว่ามันเป็นแก้วเชิญมาได้ไงเป็นแก้วเป็นแก้วเป็นกลมๆอย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นแก้วกลมๆอย่างเงี้ยเนี่ยคนเขาก็ไม่อยากจะเชื่อคนไม่รู้เขาก็ไม่เชื่อเนี่ยเชิญมาเหล็กไหลเป็นแบบนี้เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าทรงธรรมชาติเป็นเพื่อนทรงธรรมชาติที่เป็นแก้วกลมๆเรียกทรงธรรมชาติอย่างเงี้ยเรียกทรงธรรมชาตินะ แต่คนที่รู้ผมย้ำนะคนที่รู้เล่นเครื่องรางประเภทนี้ เขาไม่พูดถึงไอ้ที่ทรงแบบนี้เลยครับผมเขาสนแต่เรื่องแบบนี้นี่สำเร็จองค์อย่างนี้เลยครับ เหล็กไหลโกดปีสำเร็จองค์หุ้มด้วยเนี่ยนพเก้าแบบนี้ นะครับโอ้กล้องล้มนะหรือไม่ก็สำเร็จองค์แบบนี้นี่เพื่อนๆนี่สำเร็จองค์ยอดคุณพลอันนี้สำเร็จองค์นะเพื่อนไม่ได้ทำมาองค์นี้นะครับเชิญสำเร็จองค์ อันนี้ก็เชิญสำเร็จองค์เห็นไหมนพเก้านี่ หลวงปู่ทวดพิมพ์ปลกโพเนี่ยสำเร็จองค์เห็นไหม อันนี้เราเคยทำให้ดูแล้วเพื่อนๆคลิปอันนี้ก็เคยทำไปแล้วเนาะอันนี้ก็สำเร็จองค์เนี่ย ทรงเจดีย์อันนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าทรงเจดีย์นะ เขาเรียกพิมพ์เจดีย์นะครับพิมพ์เจดีย์เนี่ยสีน้ำเงิน นะครับเนี่ยหลวงปู่ทวดสำเร็จองค์คนที่เล่นเครื่องรางแบบนี้เขาใช้แบบนี้นะแบบทรงธรรมชาติเขาแทบไม่พูดถึงนะอันนี้คือยุคก่อนที่ผมได้มาผมก็แค่ใส่กรอบไว้นะครับ แต่ปัจจุบันผมไม่แทบไม่ ผมแทบไม่อยากจะใช้แบบนี้เลยนะเพราะว่า เมื่อเรามันผ่านจุดนี้ไปแล้วเรารู้แล้วไงเรารู้แล้ว เราก็อยากใส่แบบนี้แบบนี้ก็ได้นี่แบบนี้เห็นไหม ข้างหลังเป็นโกดปีหุ้มด้วยเงินยวงข้างหน้าเป็นแก้วสีส้มอันนี้มันเหมาะกับผมนะผมเกิดวันพฤหัส ส้มออกแดงๆไงไม่รู้เนี่ยองค์นี้สวยสวยสวยใช้ได้ครับทุกคนเนาะเนี่ย วันนี้ก็ได้ให้กล่าวเรื่อง อะไรล่ะ ไอ้เครื่องรางเนาะเครื่องรางเนาะ เครื่องรางให้ดูคือเรื่องให้ดูเครื่องรางมีหลากหลายมีหลายแบบเนาะ โอ้ โอเคทุกคนนะครับ อย่างที่กล่าวนะครับพระสุริยันราชานะสุริยันราชาเราสำเร็จองค์เป็นแบบนี้ทุกคนเนี่ย นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้คือสุริยันราชาเนาะ นี่ครับสุริยันราชาเนาะเป็นออกแดงๆเงี้ยทุกคนนี่ออกแดงคล้ายๆทองแดงเหมือนกันเลยทุกคน นะ และเขาตกเป็นทรงแบบนี้ก็เป็นนะไม่ใช่ว่าไม่เป็นแบบนี้ เป็นกลมๆแล้วก็เป็นแบบนี้เห็นไหมทุกคนนี่ ยอดคุณพลนะครับยอดคุณพลสำเร็จองค์นะครับสุริยันราชาครับธาตุไฟทุกคนสวยมาก นี่ทุกคน สวยเห็นไหมสำเร็จองค์มีหลากหลายเห็นไหมสำเร็จองค์เนี่ยสำเร็จองค์ สุวรรณราชานะครับหรือทองปลาไหลหรือทองทิพย์แล้วแต่จะเรียกทุกคนนี่ไหมสำเร็จองค์อันนี้เราเคยทำคลิปไปหมดแล้วพวกนี้ทุกคนเนี่ย ยอดคุณพล นะครับ โอเคเนาะทุกคนเนี่ย อันนี้เมื่อก่อนว่าอันนี้ว่าเมื่อก่อนผมว่า อย่างที่กล่าวเมื่อก่อนว่าอันนี้ผมใช้องค์นี้เนาะ องค์ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะเมื่อกี้ โอ้ลม นะครับ เมื่อก่อนผมใช้องค์นี้เนาะอันนี้ผมก็ยังใช้อยู่ทุกคน ก็ยังใช้อยู่แต่ว่าสุดเมื่อก่อนว่าสุดยอดแล้วนะองค์เนี้ย ผมว่ามันสุดยอดแล้วนะเหล็กไหลอันนี้ แต่พอมาองค์นี้โอ้โหอึ้งทึ่งเลยครับ เนี่ยองค์นี้มาอึ้งทึ่งนะครับถ้าพูดถึงเปรียบเทียบคลิปที่แล้วที่ผมให้ทำแบบเครื่องรางเครื่องเกี่ยวเขี้ยวหมูตันที่ทุกคนบอกว่ามันเป็นยิงเข้าฟันแทงไม่ออกอันนี้ผมให้แบบ ผม ไม่ใช่ว่าไม่ดีเนาะแต่ผมไม่เท่าไหร่เพราะอันนี้ก็แค่เป็นเขี้ยวหมูเขี้ยวสัตว์มันก็ไม่มีอะไรมากเนาะมันแค่เขี้ยวสัตว์ในความรู้สึกผมนะเพราะมันไม่อยู่ในชั้นเอกชั้นสูงสุดของเครื่องรางประเภทนี้มันเป็นเครื่องรางอย่างเช่น ทำไมตกมาเป็นพระสมเด็จเนี่ยไม่เชิญมาเพราะนี่เห็นไหม เขาก็จะมีอธิษฐานจิตทุกคนให้ตกมาเป็นแบบนี้ แบบที่ต้องการนะครับ คนที่ใช้เครื่องรางประเภทนี้อย่างที่เคยกล่าวหลายคลิปมากเลยว่า อันนี้เราเขาเชิญมาแล้วก็ไปทำลงบล็อกเนาะคนที่เรียนเครื่องรางนี้แบบนี้ไม่ใช้นะครับแบบ แทบไม่ใช้นะครับเพราะว่า เขาเชิญเหล็กไหลมาเงินโยมมาแล้วไปเทลงบล็อกเนาะจากนั้นก็ทำขึ้นมานะครับทำขึ้นมาแล้ว ถ้าเรามีเราก็แค่เก็บไว้ดูไว้ศึกษาแค่นั้นเอง นะครับ แต่ณปัจจุบันผมพูดถึงเลยว่าเครื่องรางประเภทนี้แทบไม่มีราคาทั้งที่ครูบาอาจารย์เชิญมามากมาย กลับมองไม่เห็นคุณค่าคนส่วนมากมองว่าไร้สาระปัญญาอ่อนหรืออะไรแล้วแต่แบบประมาณว่า ไปต้มตุนหลอกต้มตุนคนอื่นหลอกตัวเองแล้วไปหลอกคนอื่นให้คนอื่นมาเช่ามาอะไรประมาณนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คนส่วนมากไม่เชื่อนะครับว่านี่ของที่ทั้งหมดนี้เชิญมา ของทั้งหมดนี้เชิญมานะครับคนส่วนมากไม่เชื่อนะครับอันนี้แต่เชิญมาจริงของจริงๆนะครับพวกนี้ของจริงๆ ของแท้นะครับเชิญมาแท้ๆ แต่พูดเลยว่าณปัจจุบันนะปีหมายถึงปีที่ผ่านมาปี64เนี่ยมีคนปลอมทำปลอมขึ้นมาแล้วทุกคน มีคนทำปลอมขึ้นมาแล้วทำแบบเลียนแบบประเภทนี้ออกมาแล้ว แต่เสียดายนะครับถ้าคนที่ไม่เคยเห็นของจริงสักวันหนึ่งอยากมีบูชาไว้ติดตัวอาจจะได้เจอของปลอม อาจจะได้เจอของผมย้ำว่าอาจเจอของปลอมแน่นอนเพราะก็ทำมาแล้ว ปัจจุบันนี้ก็ทำมาแล้วครับทำมาแล้วนะครับทำส่วนมากจะทำเป็นแก้วนพเก้าแบบนี้ เขาทำให้ใกล้เคียงมากนะถ้าคนเคยเห็นของจริงแบบที่เขาจับอย่างเงี้ย อาจจะเข้าใจถ้าคนไม่เคยเห็นเลยอ่ะสักวันหนึ่ง ก็อาจจะได้เจอของปลอมนะครับทุกคน นะครับ เนาะ นี่วันนี้ก็คลิปผมวันนี้ก็มีอะไรมากทุกคนก็ให้ดูเครื่องรางแบบนี้แหละ แบบเครื่องรางชั้นเอกนะครับที่ดีที่สุดแบบไม่ต้องปลุกเสกเลยนะครับไม่ต้องปลุกเสกนะครับ ไม่ต้องปลุกเสกส่วนนี้ก็เริ่มให้ดูปูเริ่มไม่เมื่อกี้เราแนะนำปูเอ้ยปูให้ลืมปูได้ไงอันนี้คือปูนะครับ ปูตาไฟทุกคนอันนี้ปูตาไฟนะสีชมพูสวยงามมาตามท้องเรื่องเลย อันนี้ปูผมศรัทธาปูมากเลยนะปูตาไฟเนี่ย ปูตาไฟมีสามตานะทุกคนตรงหน้าผากจะมีอีกดวงตาหนึ่งจะมีสามตาสีชมพูอ่อนๆองค์นี้สวยมากเพื่อนๆปูตาไฟเนาะ อันนี้ผมเชื่อว่าถ้าทุกคน เพื่อนๆคนไหนที่ ดูคลิปนี้หรือเรียนเครื่องรางประเภทนี้เครื่องรางของขลังประเภทนี้นะ เขาดูแค่นี้เขารู้แล้วว่าของใครนะองค์นี้ที่ผมถืออยู่เนี่ยดูปูตาไฟมีคนเดียว มีอาจารย์คนเดียวที่เชิญมาได้มีอาจารย์คนเดียวเท่านั้นแล้วผมก็ศรัทธามากอาจารย์นะครับ อาจารย์ไม่รู้จักผมหรอกแต่ผมรู้จักอาจารย์ดีเพราะผมศรัทธาอาจารย์มากนะครับอันนี้อาจารย์ก็ได้เขียนยันไว้ข้างหลังเนาะ อันนี้ว่าจะเอาไปใส่กรอบใส่ผมชอบครับผมชอบมากเลยปูเนี่ย ปูตาไฟเนาะ อันนี้ปูตาไฟทุกคน ปูตาไฟสวยงามมาก เนาะ อันนี้ก็ให้ดูอีกนึง พระสมเด็จ โกดปีนะครับหุ้มด้วย แก้วนพเก้าโกดปีโอ้สุดยอดอันนี้สุดยอดจริงๆสุดๆเลยอันนี้ ไม่จะพูดเลยองค์เนี้ย ดูนะสวยงามมากเลยแต่ละองค์อะ เพื่อนๆนี่ นะครับ อันนี้ก็หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวด เนาะ นี่หลวงปู่ทวด นะครับ นี่หลวงปู่ทวดขอบออกจะม่วงๆไงไม่รู้นะครับ ส่วนข้างหลังจะเป็นสีแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่สีแบบนี้ แสงไม่ค่อยพอทุกคน สีเป็นแบบนี้ส่วนพระสมเด็จเนาะ พระสมเด็จก็จะคล้ายๆกันเพื่อนๆเนี่ยคล้ายๆกันสีก็จะคล้ายๆกัน มาเป็นคู่เลยองค์นี้องค์นี้สวยมากองค์เนี้ยเนี่ยองค์เนี้ย เพราะตรงหน้าพระพุทธรูปเนี่ยเป็นเหมือนแก้วเหมือนเงามากสวยมากเลย ฐานสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนปีกแมลงทับองค์เนี้ย เป็นพระที่สวยงามมาก ดูง่ายๆพระที่สำเร็จองค์ทุกคนพิมพ์เขาจะไม่ค่อยสวยดูดีนะฐานเขาจะเบี้ยวๆเห็นไหม เห็นไหมฐานพระพุทธรูปเนี่ยมันจะเบี้ยวๆนะช่วงองค์นี้ก็ยิ่งเบี้ยวใหญ่เลยดูนะนี่มันมีรอยพาดมาฝั่งนี้ นะฮะเนี่ยก็เชิญสำเร็จองค์ นะครับ โอเคนะทุกคนส่วนองค์นี้ผมก็ให้ดูไปแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นปู่เหมือนกันนะเป็นปู่อันนี้เป็น เหล็กไหล ปีแมลงทับทุกคนเนี่ยองค์นี้เป็นปีแมลงทับนะองค์เนี้ย นะครับ เหล็กไหลเงินยวงเนาะอันนี้ก็คือกล่าวไปแล้วส่วนองค์นี้ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะทุกคนองค์เนี้ย อันนี้เหล็กไหลเงินยวงนะเนี่ยองค์เนี้ย ดูดีๆนะจะให้ดู เหล็กไหลเงินยวงแต่ ผมดูดีๆนะองค์นี้พิเศษมากนะองค์เนี้ยดูดีๆนะดูดีๆนะ องค์นี้ผม เนี่ยนะองค์ดีๆองค์นี้จะมีความเงายิบระยิบระยับระยิบระยับอยู่เห็นไหมอันนี้ที่เราเห็นระยิบระยิบระยับนะคือเหล็ก ไหล เหล็กไหลเปียกทุกคน เหล็กไหลเปียก นะครับเหล็กไหลเปียก แล้วก็ผมเอายาน้ำฟ้าใส่อีกองค์นี้มี3อย่างในองค์เดียวกันนะองค์นี้สวยมากนะครับองค์เนี้ย นะครับ โอเคทุกคน นี่องค์นี้ บิ๊กบิ๊กเลยนี่ พญาสมิงเหล็กตัดทุกคนปัดโตให้ดูอีกครั้งหนึ่งเอาคลิปนี้องค์นี้จริงผมทำคลิปไปแล้วเพื่อนๆเนี่ยองค์เนี้ยผมทำคลิปไปหมดแล้วแต่ผมอยากให้ดูอีกหนึ่งเนาะเพราะผมก็ได้ไปทำซ้ำอีกหนึ่งอยากให้ดูว่าความแตกต่างระหว่างแต่ละองค์มันเป็นยังไงเหล็กไหลมันเป็นยังไงคนส่วนมากเขาหาเรางมงาย การที่เราพูดในเรื่องเครื่องรางในวันนี้ก็คือ ยังไงล่ะอยากให้ทุกคนรู้ว่าเหล็กไหลมันมีจริงทุกคนมันมีจริงมันไม่ใช่ว่าไม่มีมันมีจริงในโลกใบนี้เพียงแต่คนไม่เชื่อเอง คนเราไปเชื่อแต่ตำราเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ตำราเหล็กไหลมันไม่มีบุญวาสนามัน คนไม่มีวาสนาไม่มีสิทธิ์ได้ครอบครองจริงๆมันไม่ใช่ทุกคนคำนี้ไม่ควรมีคำพูดนี้ ทุกคนมีครอบครองได้ทั้งนั้นนะครับเพราะครูบาอาจารย์เชิญมาไหว้แล้ว แค่บูชาไม่ยังไงล่ะก็ไม่แพงเท่าไหร่นะพูดถึงนะณปัจจุบันนะ แต่พูดถึงเมื่อก่อนเนี่ยแพงขนาดนี้ก็ 3-4 หมื่น 50,000 ทุกคน4-5 หมื่นนะเมื่อก่อนนะอาจ 4-5 หมื่น หรืออาจเป็นแสนด้วยซ้ำนะครับขนาดแบบนี้เมื่อก่อนโอ้ไม่ต้องพูดถึงครับอาจจะหลายแสนบาทนะครับเมื่อก่อนนะ อาจจะราคาที่หลายแสนบาทมาก นะครับ โอเคทุกคน คลิปวันนี้ก็เพื่อนๆถ้าดูคลิปถ้าชอบก็อย่าลืมนะทุกคนฝากคอมเมนต์กับคอมเมนต์ถามและสนุกเฮฮาปาร์ตี้กันเลยได้เลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรอยากให้ดูทุกคนอยากให้ทุกคนดูเครื่องรางประเภทนี้ยังไงล่ะ ว่ามันมีในโลกใบนี้แล้วก็ถ้าเพื่อนข้องใจอะไรก็ฝากสอบถามพูดคุยกันได้ข้อความได้เลยนะครับไม่มีอะไรนะครับผมก็จะตอบเท่าที่ผมตอบได้ถ้าแต่ผมรู้ผมก็ไม่ได้เก่งนะ บางครั้งผมก็ พูดจากครูบาอาจารย์ พูดจากคำพูดจากครูบาอาจารย์ที่สอนไว้ผมก็จำเอามาพูดเนาะผมไม่ได้เก่งผมแค่คน คนหนึ่งนะครับไม่มีอะไรเก็บกาแฟไม่มีอะไรครับแต่ผมชอบเครื่องรางประเภทนี้นะครับเพราะผมมีประสบการณ์แบบนี้มานะครับ เรื่องเวลาเข้าป่าผมชอบเข้าใส่สิ่งนี้ไปนะครับเครื่องรางเราก็มีเยอะแยะแต่เราก็ไม่ใช้หรอกนะครับผมใช้แต่แบบเครื่องรางประเภทนี้อย่างเดียวนะครับชั้นเอก นะครับ เมื่อก่อน โอเคทุกคนโอ้ยาว โอเคทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปผมในเครื่องรางวันนี้เนาะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ฝากกดติดตาม ช่องวิถีชาวดอยด้วยนะครับให้กำลังใจผมด้วยนะครับ งั้นก็ผมพยายามจะหาคลิปดีๆให้ทุกคนดูเพื่อจะได้ไม่เบื่อไม่เหงาเนาะ ในช่องของวิถีชาวดอยโอเคทุกคนฝากตาม EP ต่อไปด้วยนะครับผม